โอเค วันนี้เราอยู่กันในแมพ หนีภัยพิบัตินะครับผม รอบนี้ก็มากับเพื่อนไอโรนนะผม
ไหน อยู่ไหน
แนะนำตัวหน่อยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ แนะนำตัวหน่อยชื่อว่าอะไร
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์มนะครับ
ออกมาลงไกลๆนะ โอเค
มาอยู่ตรงไหนภัยพิบัติจะเป็นอะไรรอบเนี้ย
อ่านไม่ออกเพราะว่าไม่ได้ปรับเป็นภาษาไทยด้วย เฮ้ยนี่มันเรือนจำนี่เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อมันมีโซนามิเราขึ้นไปสูงๆก่อน เผื่อมีเสียงคุ้นๆนะ ขออนุญาตเปิดเสียงสุด นะครับผม ไม่ได้กดเดี๋ยวคนดูไม่ได้ยินเสียงมาก โอเค อ๋อเป็นห้องเรียน เฮ้ยมานี่มานี่ เอ้ยมานี่มานี่ก่อนเฟิร์ม
กูอยู่ด้านบนสุด
ได้บอสุกูเขาอยู่ได้เนี่ยเอ้ยไอ้โรน หันหลังมาหน่อยไอ้โรนไอ้โรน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 
ด่ากูได้ไง
ประธานบริษัทครับผมประธาน เฮ้ยอ๋อ
ก็สวัสดีครับ ผมคือ
น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น
น้ำขึ้นที่
พายุ พายุทอร์นาโดทอร์นาโด
ลงดีครับรอเลย
เดี๋ยวเรือรถนะ ว้าเอาเรือรถเฮ้ยมันมาทางเราเฮ้ยหนีหนีมันมาทางเรา
ไปแล้วครับหนีภัยพิบัติ
หลังบ้านหลังบ้านไปหลังบ้าน แต่มาหลังบ้านไม่ใช่หรอทางนี้ไอ้โอ๊ตทางนี้ไปไหนไปไหน ทางนี้มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้กูอยู่หลังมึงเนี่ย
เออ
เฮ้ยขึ้นไปก่อน
หาขึ้นเหี้ย
อย่าขึ้นเลยรีบลงให้สุดก่อนที่เราจะแตก วิ่เลือดไม่ลดด้วย
แนะนำให้อยู่ในขอบแมพ
แล้วใครมันไปเต้นตรงนั้นมานั่นน่ะ มายืนเต้นอะไรตรงนี้ดูดิเฟิร์มมาดูใครยืนเต้นอะไรตรงนี้
มันเต้นยังไงวะ
เซ็ตหยอแม่งเลย
พายุไปหามึงแล้ว
ไหนอะ ดีว่ะเนี่ยมันเต้นอยู่ตรงนี้มาดูเฟิร์มกูอยู่ทางนี้
เออ
นั่นแหละ
ห้องเรียนประจำ
ไอ้ปะเราเฮ้ยมานี่ไงเราคือผู้กล้าหาญปะเราวิ่งใส่พายุกันปะ วิ่งใส่พายุ เอ้ยผมกูหายเฮ้ย วิ่งใส่พายุวิ่งใส่พายุเลยไปผมกูหายแล้วไปเลย
กูวิ่งใส่มึง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเยี่ยมเลยเอ้า ยังเหลือคนตายอยู่ ไอ้เอ้ามึงแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่ไง มีอะไรหายไหม เราเป็นแก๊งไอ้โล้น
ไม่มี ดีร้อน
เงาดีโล้นเฮ้ยผู้สาวอุ้ยสาวมีแฟนนะครับมีแฟนนะครับ มี แฟน ไม่ทันละ เฮ้ยเรือนจำเหรอ เข้าไปในเรือนจำกันเฮ้ย สภาพก็ปกติดีดี อยากกันนะ
ว่ามันต้องแปลกๆแล้ว
มันไม่ได้แปลกๆหรอกมันใช่เลยแหละ ขอว่าเสียงนิดนึงได้ปะ
ใครมาถ่ายรูปกูเนี่ย
เฮ้ยกูนักโทษ นักโทษนักโทษ
โอ้กูเป็นนักโทษ
โห เรียกว่าของกูติดคดีขยี้กัญชาแมวใช่ไหม เฮ้ยออกได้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 
ช่วยกูหน่อยออกยังไงวะเนี่ย
ออกได้แล้วมึงอยู่ไหนกูถามจริงอ๋ออยู่นี่ไง
กูต้องขึ้นไปด้านบนด้วยเพื่อนก่อนเผื่อจะมีผี
เผื่อได้ยินไงเพื่อนแหงได้ยินไง
เออมัน ได้
โอเค
เผื่อมันจะมีผีนะเราต้องรีบขึ้นไปด้านบน
ถ้ามีจริงก็ดีอะดิ
ที่กูตกเลือดเหลือครึ่งนึงนี่
ไอ้โง่เอ้ย ภัยพิบัติอะไรวะลองไปดูข้างนอกดิ ชิปล็อกเข้าไปดูกัน
ผมก็ได้มาลงอาหาร
ก็ไม่มีอะไรนี่ ชูเรมิชูเรมิขึ้นไปอย่าสูงอย่าสูงแต่จะสูงได้ไอ้เฟิร์ม ซูนิมิ
ขึ้นมาแล้ว
ซูนิมิมันอยู่ไหนอะ
ขึ้นมาแล้ว
ซูนิมิอะดิซูนิมิอยู่ไหนแล้ววะ ดูกันดู มาดู โอ้โหเฮ้ยตึกพังแน่กูว่าตึกพังแน่ ดูตรงโอ้แหลกแหลกแหลก เข้าไปในเรือนจำก่อนกูไม่อยู่ละเข้าไปในเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้มันเอียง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 
ไม่ตาย
กูไม่ตายเหมือนกันแต่เลือดกูไม่ลด
กูไม่ตาย กูไม่ตาย
ไม่ตาย
กูไม่ตายเชี่ยกูไม่ตาย
เรือนจำเข้าเราต้องเข้าไปในเรือนจำก่อนเดี๋ยวขอไปดูสถานการณ์ก่อน
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเชื่อกูเชี่ยมันเอียง วิ่งอยู่ตรงนั้น โอ้ยเหี้ยแม่งเอียงกูหนีจากมึง
เอียงเอียงเอียง
เอามึงดูดิ
โอ้โหไมเคิลแจ็คสัน
ไหนไหนมึงลองมาดู
จบแล้วซูนามิจบแล้วป่ะเราลองออกไปดูดิ ลงไปเลยไปดูกันไปเก็บบรรยากาศกัน โอ้โห สภาพเรือนจำหรือบ้านยกสูงวะ แล้วเราก็กลายเป็นนักโทษ ที่ขย้ำกัญชาแมว
ใครเห็นกู
อยู่ดีๆอะไรเนี่ย
ติด Free Fire นั่นเนี่ยกูเล่นอาซิโนมูเยอะมาดูดิด้านบน ไว้ซิโนมูปากาลามีแต่ปลาอยู่
กูทำแรกกูมึงอีกมาดูกูมา มึงติดกล้องไว้ติดกล้องไว้ เป็นไง อะไรเนี่ยโอ้วันนี้เราพักผ่อนกันกูว่าซูนามิว่ะดูทรงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่เป็นไร
ว้าว
อะไร ฝนกดฝนกดฝนกด
ไม่ใช่ฝนกดเฮ้ยอะไรวะ
มันอยู่ด้านบนหัวมึง
ไปเล่นเล่นกันเล่นกันมาเล่นมาเล่นมาเล่นสิอยู่ไหนอะ อุ้ยเชี่ยไม่ใช่ฝนกดไม่ใช่ฝนกดพายุทราย พายุทราย
ไหนมึงเข้าบ้าน
อยู่ในบ้านดิ เอ็งอยู่บ้านไหนอะ นี่
โอ้โหเข้ามาด้วยกัน
นี่คือบ้านนักโทษ
ออกไปมันจะ
อุ้ยสาวเพียบเลยอู้เดี๋ยวเราทำมันนะ ลายตามาก อะไรเนี่ย ทรายทอร์นาโดพายุทรายโอ้โหเชี่ยโคตรแรงอะ ออกไปข้างนอกมีวักเอฟซีมอลลี่เนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยตกอย่าออกมาอย่าออก ไม่ไม่เราตกแมพว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอ เฮ้ย
กูโดนต้นไม้ทับตาย
เออดีจังเลย อยากเป็นไอโอ๊ต เราสามารถปฏิเสธได้ใช่ไหม
โอเค
มาเราไปหาสาวจีบกัน เอ้ยดีค่ะเอ้ย
หวัดดีหวัดดีพี่โรสมาช่วยเก็บไอซี
มี ไฟ มีไฟนะครับมีไฟนะครับ จะตอแหลชิบหายกู
กล้ามาดูกูไหม
รู้แล้วว่าซี ดูอยู่อะ
ใช่ซีดูแล้ว เหตุการณ์นี้มีคนรอดไปทั้งหมด 5
โอ้โหเยอะจังเลย แล้วรู้สภาพกูแม่งไม่รอดเลย เล่นได้ปกคลิปอะ
อ้าว
อะไร
ตกน้ำ
ตรงน้ำตายเหรอ
ใช่ มาจะเจอนักรักจะทำ
เอ้า
มาไว้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่ง
ตาย
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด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 เลยเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
ว่า
โอ๊ย
ทำยังไงได้ ทำยังไงได้
อย่าเพิ่ง
ให้ตาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ฟังเสียงจบคลิป อย่าเพิ่ง ช็อตฟิวจ้า
แล้วก็
เดี๋ยวอาทิตย์ โอเค มาดูกันว่าพายุนี้จะเป็นพายุอะไรครับผมเฮ้ยเรือนจำนี่เฮ้ยไม่ใช่โรงเรียนนี่ ขึ้นมาขึ้นมามา
ฮะ ปากกา
ผมก็จะรีบขึ้นไปนะครับผม อุ้ยพายุหนักนะอันนี้พายุอะไรอ่ะ ทำไมทุกคนดูเจ็บๆโอ้ภูเขาไฟเฮ้ยเฮ้ยเอามันมีคนปีนปล่องไฟด้วย เฮ้ย เฮ้ยมีคนปีนปล่องไฟ ปีนได้ไงอ่ะ ฮะ เฮ้ย กูปีนได้เอ้ยเฮ้ยกูปีนได้ เอ้ยลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยไม่ตายไม่ตายลงมาเลยไม่ตายไม่ตายลงมาเลย รีบวิ่งล่ะ <laughs> เราโกงแบบนี้ได้ โอ้ที่ระเบิด
เล่น
ไม่รู้ เต้นเต้น อ้าว แล้วภูเขาไฟทับตาย บอกเลยว่า โคตรเจี๊ยบ
ปากกา
โอเคก็ นี่แหละภูเขาไฟที่ระเบิดก็สำหรับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ นั่นแหละ ของตาสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับผม เอ้าแต่มันเงียบจังอ๋อนี่ ใครรอดมากเนี่ย
ทำไง
อะไรนะโอ้โห ฟ้ามีแล้วโอ้ ไม่อุกกาบาตก็อะไรนี่แหละ ขึ้นไปได้สูงสุดกันเลย ขี่รถแทรกเตอร์ปะ
ว่าอุกกาบาต
เราคือ โอ้ยเนียนนะดูทรงเนี่ยเนียนมากเลยอะไรวะไปดูข้างนอกก่อน
เปล่า
ฮะ
เอฟซี
ดูข้างนอกดิ โอ้โห
เพื่อนมันขี่รถได้ด้วยเหรอ
อือหือฮะไหน
เอ้ยเพื่อนเพื่อน
เพื่อนขี่ด้วยขี่ด้วย ฮ่าแบบหัวไปฮับฟ้าป่าป่าไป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  ไปเลยไปต่อต่อต่อ โอ้ทอร์นาโดเข้าไปก่อนละกันกูไปอยู่ละไม่ใช่ตอนพายุพายุเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านพายุพายุ พายุพายุ นี่ไงเราสามารถปีนขึ้นไปดูข้างบนได้ ตามมาดิ ตรงนี้ไม่นะเออขึ้นมา เราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับผมเฮ้ย น้ำท่วม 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 เราไม่รอดแน่ดูทรงเนี่ย ไม่รอดแน่ หาที่ที่สูงสุดก่อน ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่เฮ้ย น้ำบกแล้วน้ำบกแล้ว น้ำบกแล้วเว้ยเฮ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 ้ยอย่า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 เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นกูจมน้ำตายกูชัวชัวชัวกูตายไหมวะตายไหมกูไม่ตายกูไม่ตายกูยัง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 ไม่ตายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วโอ้ยกูจมน้ำตายเฮ้ยกูรอดกูรอด
ไม่มีชื่อมึง
นี่ไง
ก็ไป
รอดปะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมใครชอบกด subscribe ใครชอบมากๆกด subscribe ผม เจอกันคลิปหน้าครับผม